พี่เอ็มโทรไปตั้งหลายรอบทำไมไม่รับโทรศัพท์พลอยเลยอะคะ
พี่เอ็มไม่เห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยอะ
โทรไปตั้งหลายครั้งอะ
จริงเหรอ ก่อนที่เราจะคุยกันนี่เรามาทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เอ็ม
และน้องพลอยนะคะกับรายการ Food Diary by CP ค่ะ
by CP ค่ะ น้องพลอยจ๊ะทำแบบเมื่อกี้พี่เอ็มว่ามันคุ้นๆนะที่น้องพลอยชูป้ายอะนะ
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะคะก็อาทิตย์ที่แล้วพี่เอ็มเพิ่งไปชูป้ายเขียนว่าน้องพลอยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะพี่เอ็มที่สถานีรถไฟหัวลำโพงยังไงคะ
ใช่แล้วแหมพี่ก็ล้อเล่นจ้ะ
ค่ะพี่เอ็ม
น้องพลอยรู้จักปรากฏการณ์เดจาวูไหม
เดจาวู
รู้จักปะ
เหมือนเคยได้ยินเลยค่ะพี่เอ็มแต่ว่า
เดจาวู
ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะพี่เอ็ม
เดจาวูคือเหมือนกับเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาแล้ว
ค่ะพี่เอ็ม
แล้วพอเราไปเจออีกเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเหมือนความฝันหรือเรื่องจริงคือแบบ ภาพนี้เราเคยเห็นมาแล้ว
ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะพี่เอ็ม
พี่จะเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้นะคะตอนที่พี่รอพลอยเนี่ย
ค่ะ
พี่เห็นผู้หญิงคนนึงเขาทำโทรศัพท์มือถือตก
ค่ะพี่เอ็ม
แล้วผู้ชายคนนึงอ่ะเดินเข้าไปหยิบ แต่ละภาพนี้พี่เอ็มรู้สึกคุ้นมากเลยเหมือนเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วอะแล้วมันก็มีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปพอดีเหมือนที่พี่เอ็มเคยเห็นเลยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์วันนี้ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้หยิบแต่ว่าครั้งนี้พี่เอ็มเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือเขาก่อนพอพี่รู้เหตุการณ์ไงมันคือเดจาวูไงพลอยไม่ get เลยเหรอเนี่ย
ไม่ค่อยเข้าใจอะพี่เอ็มพี่เอ็มอะไรเนี่ย
โอเคไม่เข้าใจไม่เป็นไรพี่ว่าสักวันเดี๋ยวพลอยจะเข้าใจเองว่าแต่น้องพลอยนัดพี่มาที่นี่คือจะพาไปไหนจ๊ะ
นี่ไงคะพี่เอ็มวันนี้นะคะพลอยจะพาพี่เอ็มไปทำอาหารค่ะที่บรรยากาศดีๆที่ River View Guest House นะคะ
อ๋อเขาบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยวิวสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะโรงแรมนี้นะพี่เอ็มมีดีไซน์เก๋แล้วก็แบบทันสมัยมากๆเดี๋ยวเรานะคะพี่เอ็มจะเลาะแม่น้ำไปเรื่อยๆค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปยังไงกันดีคะน้องพลอย วิ่งผ่านแม่น้ำ
หล่อเล่นพี่เอ็มเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปไงคะมาถึงท่าเรือขนาดนี้แล้วค่ะไปกันเลยไหมคะ
<laughs> โอเค ดีมากเลย ไปเลยไป
ไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูสองสาวพี่น้องทำอาหารนั้นนะครับ ตอนนี้เราไปรู้เรื่องราวของ River View Guest House แห่งนี้กันก่อนดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันบุษราคำเพชรคล้ายนะคะ เป็นเจ้าของ River View Guest House แล้วก็ร้านอาหาร River Vibe Restaurant and Bar ในส่วนของโรงแรมนะคะ เราเปิดมาเกือบ 30 ปีละ ห้องมันจะมีการตกแต่งหลากหลายสไตล์ อันดับแรกก็คือห้อง Sweet Breeze เนื่องจากว่าเป็นห้องที่อยู่ฝั่งแม่น้ำนะคะ มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สไตล์การตกแต่งเราจึงเน้นเป็นแบบไทยๆ เน้นความอ่อนหวาน ใช้สีตกแต่งที่เป็นสีพาสเทล ห้องแบบที่ 2 ก็คือห้อง Dragon Move เราตั้งอยู่ด้านหลังศาลเจ้าโจซือกงนะคะ หลังคาของศาลเจ้านะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องจีนเป็นลายมังกร เราจึงเอาจุดนั้นเนี่ยมาเป็นคอนเซปต์ในการตกแต่งห้องสไตล์แบบจีน แล้วก็ตั้งชื่อว่า Dragon Move ห้องที่ 3 เป็นห้อง Oriental เนื่องจากว่าโลโก้ของเราเนี่ยมีสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นเราก็จึงเอาสีน้ำเงินตัวนั้นเนี่ยเป็นธีมตั้งในการตกแต่งห้อง Oriental เพื่อให้เกิดความเป็นโมเดิร์นมากขึ้น ห้องที่ 4 ก็คือห้อง Urban Chic เน้นการตกแต่งแบบค่อนข้างดิบ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ วัสดุที่ใช้ยกตัวอย่างเช่น เราก็ใช้ชานอ้อยมาเป็นผนัง สุดท้ายก็จะเป็นห้อง Mix Dorm มีการนำวัสดุแบบไทยๆมาใช้ เช่น ผ้าขาวม้ามาทำเป็นผ้าม่าน เพื่อที่จะให้ห้อง dorm ซึ่งเป็นห้องที่ปกติแชร์กันเนี่ยสามารถมีความเป็นส่วนตัวได้ด้วยภายในห้องที่ใช้ร่วมกัน ห้องอาหาร River Vibe Restaurant and Bar นะคะ อาหารจะมีคืออาหารไทย อาหารอีสาน อาหารฟิวชั่น อาหารฝรั่ง ยกตัวอย่างเช่น ไก่อบซอสโยเกิร์ต จะเป็นไก่ที่นำไปหมักอยู่ในตัวโยเกิร์ต แล้วก็โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมนูที่ 2 นะคะก็คือปลาทอดสมุนไพรนะคะ ซึ่งเน้นเนื้อปลาที่สดแล้วก็ความเป็นสมุนไพรแบบไทยๆ อันนี้คุ้นเคยกันดี ส้มตำทอดอาหารอีสานของเรา ต้มแซ่บซี่โครงหมู แล้วก็ปิดท้ายด้วยฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำนะคะ จะขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกคนนะคะ หากมีโอกาสได้มารับประทานอาหารที่ River Vibe Restaurant and Bar นะคะ
ตอนนี้นะครับผมคิดว่าสองสาวน่าจะพร้อมแล้วล่ะครับ เราตามไปดูกันสิว่า วันนี้พี่เอ็มและน้องพลอย มีเมนูอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างครับ
และตอนนี้นะคะพี่เอ็มและน้องพลอยนะคะ ก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราจะทำ
Grape Chewy Tart ค่ะ
ขอเวอร์ชันภาษาไทยหน่อยได้ไหมคะพี่เอ็ม
พายองุ่นอันหนึบหนับนุ่มนิ่ม
หนึบหนับนุ่มนิ่มนะคะ และสำหรับของพลอยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูไส้กรอกหมูยอ in taco shell นะคะ เริ่มจากใครดีคะของพลอยหรือของพี่เอ็มดี
ค่ะ ของพี่เอ็มก่อนนะคะ
โอเคค่ะพี่เอ็มเริ่มเลยเดี๋ยวพลอยจะเป็นลูกมือเองนะคะ
โอเคค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ต้องใส่ถุงมือจะดีกว่าแต่ว่าบางทีคุณผู้หญิงก็ทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสริมสวยความงามเพื่อให้อาหารเราสะอาดเนี่ยนะคะก็ต้องนิดนึงนะคะ
ค่ะและส่วนผสมของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่เอ็มในการทำแป้งทาร์ตใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับ แป้งทาร์ตนะคะก็จะมีส่วนผสมหลักๆก็คือแป้งอเนกประสงค์ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
ground อัลมอนด์ก็คืออัลมอนด์บดค่ะ
น้ำตาลไอซิ่งนะคะ
เนยสดรสจืดนะคะ
ค่ะส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คืออันนี้เป็นไข่ไก่
สุดท้าย
CP นะคะเลือกใช้ไข่ไก่เบอร์2ค่ะ ต้องทำอะไรก่อนบ้างคะพี่เอ็ม
ก็คือการนำเนยเนี่ยนะคะ เป็นเนยสดรสจืดเนี่ยนะคะ ผสมเลย แล้วก็เอามือขยำขยำระหว่างเนยกับแป้งนะคะ ให้เขาร่วนๆเข้ากัน อันนี้โอเคแล้ว เนยของเราเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะกาวอัลมอนด์ใส่มาก่อน
นี่ โอเคค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ พอใส่ลงมาเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
แค่เอานิ้วลงไปคลุก จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่2ต่อไปค่ะ
ซาไนซิ่งนะคะ
Running to you, running to you.
พี่เอ็มคะไข่อันนี้ใช้กี่กรัมคะเดี๋ยวพลอยตวงให้เลยนะคะ
ประมาณ 40 กรัมค่ะ
Do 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 you. Do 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 you wanna know?
พลอยก็ชั่งให้พี่เอ็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
เท
ไข่ 40 กรัมค่ะ
40 กรัมเทลงไปตรงกลางเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือสัก1หยิบมือ
ได้เลยค่ะ 1 หยิบมือ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ
Sweet perfume of a blooming rose.
เรียบร้อยแล้วก็เอาแป้งนะคะ ไปกบกบกบลงไป แล้วก็คลุกค่ะ สับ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 ไป นี่นะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เราคลุกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เอาออกมาค่ะ เพื่อที่จะเอามานวดด้วยมือเราอีกทีนึง ทีนี้เนี่ยของเราก็ด้วยความที่เราอยู่แบบข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ย มันก็เลยทำให้แป้งโดเรามีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะนิ่มเกินไป
ค่ะ
ไม่สามารถคลึงได้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราต้องเข้าไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ สักประมาณกี่นาทีดีคะนี่น้องพลอย
15-20 นาทีค่ะ
เก่งมาก
There's just no point in trying to make amends. There is no reason to.
น้องพลอยได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะพี่เอ็มนี่หลังจากผ่านไป 20 นาทีนะคะ
เย้
แป้งของเราก็พร้อมใช้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะรีดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
And don't try to be smart and say you got nothing to hide. 'Cause
ก่อนที่เราจะเข้าไปอบนะคะ เราจะต้องทำแป้งให้มีรูก่อนนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาอบพายเนี่ย ถ้าเราอบแบบนี้นะคะ พายของเราเนี่ยมันจะขึ้นฟูใช่
จะพองขึ้นมาแล้วก็ไม่มีที่ใส่ไส้เลยนะคะ
ใช่ ทีนี้เนี่ย เพื่อให้เขาอยู่ทรงแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้ฟอยล์รองไปก่อนนะคะ แล้วก็นำเม็ดถั่วที่เป็นเม็ดจากเซรามิกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ ให้มันมีน้ำหนัก
ค่ะ
เท่านั้นแหละ มันก็จะมีความร้อนด้วย ทีนี้เนี่ยเวลาเข้าไปอบเนี่ย ก็จะทำให้แป้งพายสุกพอๆกัน
อบที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะพี่เอ็ม
175 ถึง 180 นะคะที่เอ็มเอาไปประมาณ
ค่ะ
10 นาทีก่อน
ค่ะแล้วต่อไปนะคะเราจะทำอะไรกันดีคะพี่เอ็ม
ค่ะ เป็นส่วนผสมที่ใน filling นะคะ ใส่เข้าไปในแป้งพายอีกทีหนึ่งตอนที่อบเสร็จแล้วค่ะ ก็คือเรียกว่าอัลมอนด์ครีมนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกทำยังไงคะพี่เอ็ม
นำเนยนุ่มนะคะ ต้องย้ำว่าต้องเป็นเนยนุ่มนะคะ ที่เอามาตีกับน้ำตาลได้
จะได้ตีเข้ากันง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ถ้าเป็นเนยแข็งเนี่ยก็จะเป็นก้อนๆตีไม่เข้ากันนะคะ เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ เพิ่มเข้าไป
งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวพลอยช่วยพี่เอ็มหั่นองุ่นแล้วกันนะคะที่จะใส่ลงไปพี่เอ็มว่าแต่เงามากนี่คือแบบพลอยส่องไปนี่เห็นหน้าพลอยเลยนะคะเนี่ย
ได้เลย <laughs> คือมีเคล็ดลับโดยการที่เอาเม็ดองุ่นเนี่ยนะคะ ไปล้างกับยาสีฟันนั่นเองค่ะ
ใส่กิ้งเอาไว้แต่งหน้าเค้กหรือขนมก็จะสวยงามขึ้นนะคะ
<laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือเราเสร็จแล้วนะคะ อบ 10 นาทีแรกก็คือเอาเม็ดถั่วของเราเนี่ยค่ะออกนะคะ แล้ว
ก็จะเห็นว่าตรงกลางตรงนี้เขายังไม่สุกนะคะ
ยังไม่สุก
ก็คือจะเป็นคนละสีกันนะคะท่านผู้ชม
ทีนี้เนี่ยก็จะอบทั้งแบบนี้นะคะ อีกแค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะเพื่อให้แป้งสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่อัลมอนด์ครีมลงไปนะคะ
ค่ะ
ช่วยดัน
ค่ะอันนี้นะคะเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ อีก 5 นาทีถัดมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นอัลมอนด์ครีมนะคะลงไปนะคะ
ค่ะ
วางเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าเตาอบนะคะ อบที่อุณหภูมิเดิมตลอดนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอุณหภูมิ
175 องศาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว 10 นาทีค่ะ
Feel the music, forget what I am told. Forget what I am told. Forget what I am told. Et la musique, I can't stop the beat, I can't stop.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็พายของเราก็เย็นแล้วนะคะ เหลือตอนขั้นตอนการตกแต่งค่ะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่วางลงไปนะคะ
I can't stop the beat, I can't stop.
เสร็จแล้วค่ะ นี่น่ากินไหม
กลิ่นหอมแล้วก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ
ใช่ นี่ แต่ก่อนอื่นที่จะกินนะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวต่อไปก็ให้พลอยทำก่อน
เดี๋ยวพลอยไปโชว์ฝีมือก่อนนะคะ
ค่ะ
อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ น้องพลอยคะวันนี้อารมณ์ไหนคะเนี่ยร้องเพลงออกสื่อซะขนาดนี้
ก็ไม่รู้สินะ ล้อเล่นค่ะพี่เอ็มพลอยแค่รู้สึกว่าบรรยากาศมันพาไปฝนตกพรำๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าพี่เอ็มล่ะคะเคยไหมคะเวลาฟังเพลงเก่าๆแล้วจะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆอะค่ะ
ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว ไง เป๊ะไหม
มาถึงเราได้เลยร้องได้เลยพี่เอ็มแล้วทำไมพี่เอ็มถึงนึกถึงเพลงนี้ตอนที่พลอยถามล่ะคะ
เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ตอนนั้นแบบเราเริ่มมีเพื่อนๆ
ค่ะ
แบบสมัยมัธยมเนี่ยก็จะแบบ
อุ๊ยพลอยก็มีเหมือนกัน
มันจะแบบมีเพื่อนเป็นก๊วนแล้วเนี่ยแหละ
พอฟังเพลงนี้ปุ๊บนึกถึงตอนเลยว่าอยู่มอะไรใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ใช่แล้ว
งั้นดีเลยค่ะพี่เอ็มถ้าสมมติว่าพี่เอ็มชอบฟังเพลงเก่าๆนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีวงดนตรีที่เอาเพลงเก่าๆมา cover ใหม่ค่ะ ซึ่งกำลังดังมากๆใน YouTube นะคะพี่เอ็มถ้าพี่เอ็มและท่านผู้ชมอยากรู้แล้วนะคะ ว่าพวกเขาเป็นใครเดี๋ยวเราไปรู้จักเขากันเลยค่ะ